Write ยินดีต้อนรับกลับสู่ RevForge สถานที่ที่เราเจาะลึกทุกเรื่องราวของยานยนต์ที่ขับเคลื่อนโลกไปข้างหน้า หากคุณหลงใหลใน เอส ยู วี สายลุยเทคโนโลยีแห่งอนาคตและรถที่ถูกสร้างมาเพื่อพิชิตทั้งถนนในเมืองและเส้นทางสุดโหด คุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกของ เอส ยู วี นั่นคือ สองพันยี่สิบหก Toyota Mitsubishi Pajero รถที่ผสานตำนานความแกร่งสายออฟโรดเข้ากับดีไซน์สมัยใหม่ เทคโนโลยีล้ำสมัยและความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน สองพันยี่สิบหก Toyota Mitsubishi Pajero มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดุดันและทรงพลังตั้งแต่แรกเห็น ด้านหน้าดูแข็งแกร่งแต่ยังคงความหรูหรา ด้วยกระจังหน้าที่กว้างขึ้นไฟหน้าเลดที่คมชัดและฝากระโปรงที่ออกแบบอย่างมีมิติ บ่งบอกถึงพละกำลังที่ซ่อนอยู่รูปทรงโดยรวมยังคงเอกลักษณ์ของปาฮาโร่แบบดั้งเดิมแข็งแกร่งในจุดที่จำเป็นแต่ปรับให้ลื่นไหลและทันสมัยมากขึ้น เหมาะทั้งการขับในเมืองและการลุยเส้นทางธรรมชาติ ด้านข้างตัวรถโดดเด่นด้วยเส้นสายที่เฉียบคม ระยะความสูงจากพื้นดีเยี่ยมและล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ตอกย้ำความเป็นสายลุย แผ่นกันกระแทกรอบซุ้มล้อและด้านล่างช่วยเพิ่มทั้งความสวยงามและความทนทานทำให้เห็นชัดเจนว่า สองพันยี่สิบหก Toyota Mitsubishi Pajero ไม่กลัวความสกปรกด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ประตูท้ายที่แข็งแรงและกันชนที่ดูบึกบึนสมบูรณ์แบบจากทุกมุมมอง เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสารเปลี่ยนบรรยากาศจากความดิบแข็งแกร่งสู่ความหรูหราและสะดวกสบาย ภายในของ สองพันยี่สิบหก Toyota Mitsubishi Pajero ถูกออกแบบมาเพื่อการเดินทางไกล การใช้งานทุกวันและสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายโดยไม่ลดทอนความพรีเมียมวัสดุคุณภาพสูงพื้นผิวสัมผัสนุ่มและเบาะที่ทนทานทำให้ห้องโดยสารดูหรูแต่ใช้งานได้จริง ตำแหน่งที่นั่งของผู้ขับสูงและมองเห็นได้ชัดเจน เพิ่มความมั่นใจขณะขับขี่เบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีแม้เดินทางไกล แผงคอนโซลหน้าออกแบบเรียบง่ายและทันสมัย โดดเด่นด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนระบบนำทางคำสั่งเสียงและการอัปเดตระบบผ่านอินเทอร์เน็ต ปุ่มควบคุมแบบกดจริงยังคงมีอยู่ ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการขับขี่แบบออฟโรด หน้าจอมาตรวัดดิจิทัลแสดงข้อมูลอย่างชัดเจนและปรับแต่งได้ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วระบบนำทางมุมเอียงขณะลุยทางวิบากและสถานะของตัวรถพื้นที่ภายในถือเป็นจุดเด่นอีกด้านหนึ่ง ด้วยพื้นที่วางขาและศีรษะที่กว้างขวางทุกแถวทำให้รองรับทั้งครอบครัวและกลุ่มนักผจญภัยได้อย่างสบาย แถวที่สามใช้งานได้จริงมากขึ้น และพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างพอสำหรับกระเป๋า อุปกรณ์หรืออุปกรณ์แคมปิ้ง ใต้ฝากระโปรง สองพันยี่สิบหก Toyota Mitsubishi Pajero คาดว่าจะมาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่เน้นทั้งสมรรถนะ ความประหยัดและความทนทานเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ได้รับการปรับปรุงยังคงเป็นหัวใจหลัก ให้แรงบิดสูงเหมาะกับการลากจูงและการลุยทางโหด นอกจากนี้อาจมีตัวเลือกเครื่องยนต์เบนซินหรือระบบไฮบริดเพื่อการเร่งที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น ระบบส่งกำลังอัตโนมัติทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อขั้นสูง ทำให้ Pajero มั่นใจทั้งบนถนนทางเรียบและเส้นทางออฟโรด โหมดการขับขี่หลายรูปแบบช่วยให้ปรับการทำงานของรถให้เหมาะกับทราย โคลนหิมะหินหรือการใช้งานปกติระบบบล็อกดิฟเฟอเรนเชียลระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน และช่วงล่างที่ปรับได้ช่วยให้การลุยเป็นเรื่องง่าย แม้จะเป็นรถสายลุยแต่การขับขี่บนถนนปกติก็น่าประทับใจ ช่วงล่างที่ปรับจูนใหม่ช่วยลดอาการโคลงและซับแรงกระแทกได้ดี พวงมาลัยแม่นยำเกินคาดสำหรับรถขนาดนี้ และห้องโดยสารเงียบสบายแม้ใช้ความเร็วสูง ทำให้เหมาะกับการเดินทางไกล เทคโนโลยีคืออีกหนึ่งจุดเด่นของ สองพันยี่สิบหก Toyota Mitsubishi Pajero ระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงช่วยเพิ่มความปลอดภัยและลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติกล้องรอบคัน และระบบแสดงภาพขณะลุยออฟโรดช่วยให้มองเห็นสภาพพื้นผิวรอบตัวรถได้อย่างชัดเจน ด้านความปลอดภัยโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งระบบควบคุมเสถียรภาพและระบบควบคุมการยึดเกาะถนนทำให้ Pajero ตอบโจทย์มาตรฐานความปลอดภัยยุคใหม่ พร้อมความอุ่นใจในทุกการเดินทาง สิ่งที่ทำให้ สองพันยี่สิบหก Toyota Mitsubishi Pajero โดดเด่นคือความอเนกประสงค์มันไม่ใช่แค่ เอส ยู วี Off-road หรือรถครอบ